สบายดียามเช้าๆ เห็นงัวน้อยทางหลังบ่ทุกคน อันนี้เป็นฮีตคองประเพณีของลาวเฮา ผู้ใดปาหย่าฮ้างกันแล้วแม่นได้เอางัวมากิน เขาเอิ้นว่างัวสินฮ้าง มื้อนี้หมอบ้านนอกได้เอามาให้ มามอบให้เขาแล้วเรียบร้อย ให้เขากินให้มันแล้ว ให้เฒ่าแก่เพิ่นกินให้มันแล้ว เพราะว่าคันบ่กินก็บ่แล้ว คือแบบว่าหย่าฮ้างกันก็ต้องได้กินงัวเนาะ กินงัวสินฮ้างเพิ่นฮ้องว่างัวน้อยนี่ ชีวิตคนเฮาน่ะมันจบอยู่ที่งัวนี่ จะว่าผิดเว้าถูกละ จักว่าผิดหรือเว้าถูก คอมเมนต์มาเบิ่งเด้อ จบอยู่ที่งัวก็หมายความว่าคันบ่ได้กินงัวสินฮ้างก็คือว่างานหย่าฮ้างก็บ่ได้จบ มื้อนี้เอามามอบให้แล้ว ซื้อ สองพัน บาท เพิ่นเฮาก็เอามาจ่ายให้หว่างหนึ่งนี่ ก็บ่ใหญ่ก็พอดีกินหั้นล่ะ งัวสินฮ้างเพิ่นว่านี่ หมอบ้านนอกได้หย่าฮ้างกับเมียแล้ว โสดตอนนี้ หย่าฮ้างหลายมันมีหลายสาเหตุเนาะ คนฮ้างหย่าฮ้างกันมันก็มีหลายสาเหตุทุกคน บ่แม่นแบบว่าเออเฮาปะเขาเขาปะเฮา มันมีสาเหตุหลายสาเหตุทุกคน ก่อนสิได้หย่าฮ้างกันก็ มันก็มีหลาย จั่งว่าคู่ ชีวิตชีวิตคู่นี่มันทรมานแล้วก็ลำบาก ผู้ใดบ่มีคู่ก็โอเค ผู้ใดที่มีคู่แบบว่าเออฮักแพงกันดีก็ ก็ดีไปเนาะ ผู้ใดที่แบบว่า บ่บ่ดีบ่คือบ่ อิหยังบ่ได้ ชีวิตคู่แบบ จักสิว่าจั่งใด คันได้ผิดเถียงกันแล้วก็ผิดเถียงกันตลอด คันบ่ถูกกันแล้วก็บ่ถูกกันตลอด คู่ใดที่ว่าเออ ได้ลงไม้ลงมือตีก็ได้ตีกันอยู่ตลอด อันนี้ชีวิตคู่หมอเราก็บ่เคยตีกันจักเทื่อแต่ว่าตอนนี้ ได้หย่าฮ้างจบสิ้น กลายเป็นพ่อฮ้างส่ำเฒ่าเลี้ยงลูกน้อยสองคนทุกคน เรื่อง ผู้หญิงบ่ต้องเว้าถึง อยู่ไผอยู่มัน แล้วแต่ชีวิตไผชีวิตมัน เราก็แล้วแต่ชีวิตเรา เขาก็สิแล้วแต่ เป็นแนวใดก็แล้วแต่ เกี่ยวกันอีก นี่ก็ต่างคนต่างอยู่เนาะทุกคน เขาก็อยู่แต่เขา เราก็อยู่แต่เรา เราก็อยู่กับลูก สองคนเลี้ยงลูกน้อยบัดนี้สองคน บ่ได้ไปทางใดละบัดนี้ โอ้ยน่าสงสารฮ้องแอ้แว้แอ้แว้อยู่ ชีวิตคู่จบอยู่ที่งัวน้อย งัวสินฮ้างทุกคน โอเคเนาะทุกคนเนาะ คลิปสั้นๆ เอาส่ำนี้ล่ะทุกคน